สวัสดีค่ะ ฟังเพลินๆไปกับเพลินเพลินพอดแคสต์ วันนี้อยากจะมาชวนคุยในหัวข้อ เมื่อการเริ่มต้นใหม่ ไม่ต้องรอให้ถึงพรุ่งนี้ เคยรู้สึกไหมคะว่า ลึกๆในใจเราทุกคน มักจะมีเวอร์ชั่นที่ดีกว่านี้ของตัวเองรออยู่เสมอ คนที่เราอยากจะเป็น งานที่เราอยากจะเริ่มลงมือทำ หรือนิสัยดีๆ ที่เราสัญญากับตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเริ่มนะ แต่พอวันพรุ่งนี้มาถึง เรากลับพบว่าตัวเองยังยืนอยู่ที่เดิม ท่ามกลางกองงานที่ยังไม่ได้เริ่ม หรือความฝันที่ถูกวางทิ้งไว้บนหิ้งจนเริ่มมีฝุ่นเกาะ พร้อมกับเหตุผลมากมาย ที่สมองขยันสร้างขึ้นมาบอกเราว่า วันนี้ยังไม่พร้อม ไว้อาทิตย์หน้าค่อยว่ากัน หรือแม้แต่การบอกตัวเองว่า เรายังหาข้อมูลได้ไม่มากพอที่จะทำมันให้ดีที่สุด ทำไมเรื่องที่สำคัญกับชีวิตเราขนาดนั้น เรื่องที่เราบอกว่าอยากทำนักหนา เราถึงชอบเลื่อนมันออกไปบ่อยๆ จนบางครั้งเราก็แอบโกรธตัวเองลึกๆว่าทำไมเราถึงเป็นคนแบบนี้ วันนี้เพลินเพลินพอดแคสต์จะชวนคุณมาทำความเข้าใจ ความย้อนแย้งที่เกิดขึ้น ผ่านมุมมองทางจิตวิทยาที่มีการศึกษากันมาอย่างยาวนานค่ะ เพื่อหาคำตอบว่าทำไมเราถึงติดหล่มอยู่กับที่เดิม และเราจะก้าวข้ามมันไปได้อย่างไร ด้วยวิธีที่ละมุนละไมที่สุด โดยไม่ต้องใช้แรงฝืนจนเหนื่อยหอบค่ะ ในโลกของจิตวิทยา มีนักวิจัยที่ศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจังมานานกว่า ยี่สิบ ปี อย่างดร.ทิม ไพชิล จากมหาวิทยาลัยคาลตัน และดร.ฟิวเชีย สิรอยส์ จากมหาวิทยาลัยเชฟฟิลด์ค่ะ ท่านได้ตีพิมพ์งานวิจัยที่สำคัญมากในช่วงปี สองพันสิบสาม และ สองพันสิบหก ค่ะ งานวิจัยเหล่านั้นได้เปลี่ยนความเชื่อเดิมของโลกไปเลยค่ะว่า การที่เราชอบเลื่อนเป้าหมายออกไป จริงๆ แล้วมันไม่ใช่เรื่องของความขี้เกียจอย่างที่เราเข้าใจผิดกันมานาน และไม่ใช่ปัญหาของการบริหารเวลาด้วยนะคะ แต่ผลการศึกษาพบว่ามันคือปัญหาของการบริหารอารมณ์ หรือที่นักวิจัยเรียกว่า Mood Repair ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ ในสมองของเรามีการต่อสู้กันอยู่ตลอดเวลา ระหว่างสมองส่วนหน้าที่ทำหน้าที่เป็นนักวางแผนผู้มีเหตุผล กับสมองที่ชื่อว่าอะมิกดาลาซึ่งเป็นศูนย์รวมของอารมณ์และความกลัวค่ะ จากงานวิจัยในปี สองพันสิบสาม ดรซิรอยส์พบกลไกที่น่าสนใจว่า เมื่อเราเห็นงานที่ดูยาก เป้าหมายที่ดูใหญ่ หรือความฝันที่เรากลัวว่าทำออกมาแล้วจะถูกตัดสิน อะมิกดาลาจะมองสิ่งนั้นคือภัยคุกคามทันทีค่ะ มันไม่ได้คุกคามร่างกายเรานะคะ แต่มันคุกคามความสุขในปัจจุบัน คุกคามความเชื่อมั่นในตัวเองของเรา วิธีที่สมองปกป้องเราที่ง่ายที่สุด คือการสั่งให้เราหนีไปทำอย่างอื่นที่มอบความสุขให้ทันที เพื่อซ่อมแซมความกังวลในตอนนั้นค่ะ นี่คือเหตุผลที่เราเลือกจะไถมือถือดูคลิปไปเรื่อยๆ ลุกขึ้นไปทำความสะอาดบ้านทั้งที่ปกติไม่ทำ หรือหาอะไรกิน เพราะเรากำลังหนีความเครียดที่เกิดจากงานนั้นต่างหากค่ะ และที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้น งานวิจัยในปี สองพันสิบหก ยังระบุอีกว่า ยิ่งเราเป็นคนที่มีความคาดหวังว่าต้องสมบูรณ์แบบหรือ perfectionist มากเท่าไหร่ อะมิกดาลาก็ยิ่งทำงานหนักขึ้นเท่านั้น จนสุดท้ายเราก็กลายเป็นอัมพาตทางความคิด และลงเอยด้วยการเลื่อนเป้าหมายออกไปอีกครั้ง เพื่อรอวันที่เราพร้อมที่สุด ซึ่งเราต่างก็รู้ดีว่า วันที่พร้อมที่สุดนั้นไม่มีอยู่จริงค่ะ แล้วเราจะเปลี่ยนเกมการปกป้องตัวเองของสมองนี้ได้อย่างไร โดยไม่ต้องสู้รบกับตัวเองจนอ่อนล้าล่ะ เคล็ดลับที่ลึกซึ้งที่สุด คือการเปลี่ยนจากเป้าหมายมาเป็นความตั้งใจค่ะ เป้าหมายมักจะผูกติดกับผลลัพธ์ในอนาคตที่ยังมาไม่ถึง เช่น ฉันต้องลดน้ำหนัก สิบ กิโล หรือฉันต้องเขียนหนังสือให้จบเล่ม เมื่อปลายทางมันไกล ระหว่างทางจึงเต็มไปด้วยความคาดหวังและความกดดันค่ะ แต่ความตั้งใจคือการบอกว่า วันนี้เราอยากเป็นแบบไหน เราอยากเดินไปในทิศทางไหน ด้วยหัวใจที่รู้สึกอย่างไร ถ้าความตั้งใจของคุณในวันนี้คือการเป็นคนที่มีพลังงานดี คุณไม่จำเป็นต้องรอให้ถึงวันที่ลดน้ำหนักได้ สิบ กิโล เพื่อจะบอกว่าสำเร็จ แต่คุณสำเร็จได้ทันทีในวินาทีนี้เลยค่ะ เพียงแค่คุณเลือกดื่มน้ำเปล่าหนึ่งแก้ว หรือก้าวเท้าออกจากบ้านสัก ห้า นาที เห็นความแตกต่างไหมคะ เมื่อเราโฟกัสที่การเดินมากกว่าเส้นชัย ทุกก้าวที่เราขยับจะกลายเป็นชัยชนะเล็กๆ ที่สะสมอยู่ในใจ และความรู้สึกว่าฉันทำได้ทันทีนี่แหละค่ะ ที่จะไปปลอบโยนสมองส่วนที่กลัวให้สงบลง และบอกเขาว่า เฮ้ มันไม่เห็นจะน่ากลัวเลยนะ และถ้าก้าวแรกมันยังดูยากเหมือนภูเขาสูง อยากให้ลองใช้เทคนิคที่โด่งดังจากหนังสือ Getting Things Done ของคุณเดวิด อเลนในปี สองพันหนึ่ง ดูนะคะ นั่นคือกฎ สอง นาทีค่ะ กฎนี้มีรากฐานจากความเข้าใจเรื่องแรงเสียดทานของสมอง อเลนแนะนำว่าไม่ว่างานนั้นจะใหญ่แค่ไหน ให้เราย่อยมันลงมาจนเหลือแค่สิ่งที่ทำเสร็จได้ใน สอง นาที ไม่ต้องเขียนรายงานทั้งฉบับ แค่บอกตัวเองว่า ฉันจะขอแค่เปิดคอมพิวเตอร์ และพิมพ์ชื่อเรื่องเท่านั้น ไม่ต้องคิดว่าจะออกกำลังกายหนึ่งชั่วโมง แค่ขอแค่สวมรองเท้าผ้าใบแล้วยืนหน้าบ้าน กฎ สอง นาทีนี้คือการส่งสัญญาณบอกสมองว่า งานนี้ปลอดภัยนะ ไม่เจ็บปวดเลย เมื่อแรงเสียดทานแรกหายไป เครื่องยนต์ในใจจะค่อยๆติด และโมเมนตัมเล็กๆ นั่นเองค่ะ ที่จะพาคุณไปได้ไกลกว่าที่คิดไว้มากเลย และสิ่งสุดท้ายที่สำคัญที่สุดที่งานวิจัยของดรทิมไพชิลยืนยันว่าได้ผลดีกว่าการดุตัวเอง คือการให้อภัยตัวเองค่ะ เรามักจะคิดว่าถ้าเราดุตัวเอง เราจะขยันขึ้น แต่ความจริงกลับตรงกันข้ามค่ะ ยิ่งเราดุตัวเอง เรายิ่งเครียด และเมื่อเครียดสมองก็จะยิ่งสั่งให้เราเลื่อนงานออกไปเพื่อหนีความเครียดนั้น ลองเปลี่ยนมาโอบกอดตัวเองดูนะคะ บอกกับตัวเองว่า ไม่เป็นไรนะ ที่ผ่านมาอาจจะเริ่มช้าไปบ้าง อาจจะยังทำได้ไม่ดีเท่าที่หวัง แต่ตอนนี้เรามาเริ่มกันใหม่แค่ก้าวเล็กๆก็พอ หัวใจสำคัญของการมีชีวิตที่เพลิน ไม่ใช่การไม่เคยหยุดเดิน แต่คือการที่คุณรู้ว่า ไม่ว่าคุณจะหยุดไปนานแค่ไหน คุณสามารถกลับมาเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ และเริ่มต้นได้ทันทีในทิศทางที่คุณต้องการ โดยไม่ต้องรอให้ถึงพรุ่งนี้ หรือรอให้ถึงวันจันทร์หน้าค่ะ เพราะการเริ่มต้นใหม่ที่ดีที่สุด คือการเริ่มต้นในวินาทีที่คุณใจดีกับตัวเองมากที่สุดค่ะ ตอนนี้อยากให้คุณลองหายใจเข้าลึกๆอีกครั้งนะคะ สัมผัสถึงลมหายใจที่นำพาความสงบเข้ามาทีละน้อย และหายใจออกช้าๆ ปล่อยวางความคาดหวังที่หนักอึ้งทิ้งไปกับลมหายใจนั้นค่ะ ลองถามตัวเองดูสิคะ ว่าในวันนี้ความตั้งใจเล็กๆ เพียงหนึ่งอย่างที่ฉันทำได้ในสองนาทีถัดจากนี้ เพื่อพาตัวเองไปในทิศทางที่อยากเป็น คืออะไรคะ ไม่ต้องรีบร้อนหาคำตอบนะคะ แค่ปล่อยให้ใจได้สำรวจดู ขอบคุณที่รับฟังและอนุญาตให้เราได้ก้าวเดินไปพร้อมๆกับคุณในเพลินเพลินพอดแคสต์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันจันทร์ พุธ หรือศุกร์ หรือเวลาไหนก็ตามที่คุณแวะเวียนมาหาเรา ขอให้เป็นวันที่คุณได้เริ่มทำในสิ่งที่ตั้งใจ ด้วยใจที่เบาสบาย และพบกับความเพลินในทุกย่างก้าวนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ